สวัสดีครับมาดูช่างสีในตำนานครับวันนี้ครับดีกับป๋าตองนะครับวันนี้ นี่นะครับ เนี่ยดูลีลาการพ่นครับลีลาการพ่นนะ ไม่ธรรมดานะป๋าตอง นี่ครับ นี่กำลังพ่น รองพื้นครับ วันนี้ยังไม่เริ่มดื่มครับวันนี้ครับยังไม่เริ่มดื่มครับป๋าตอง วันนี้พ่นแต่เช้าประมาณ 8:30 น.ครับ เดี๋ยวก็มาใส่ชุดครับมีชุดใส่ป้องกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือ ตื่นมาตอนเช้ามาพ่นรองพื้นก่อนครับแล้วก็มาใส่ชุดในการพ่นสีครับ ดูป๋าตองครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ครับวันนี้ ดูครับป๋าตองกำลังพ่นเทอร์โบ18 นิ้วนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นงานอีก24 ใบนะครับ กำลังเตรียมตัดไม้ครับเดี๋ยวพนักงานเข้ามาตอนเช้าๆอากาศเย็นสบายครับบริเวณกลางทุ่งนา เทอร์โบก็ราคาเดิมครับ2,699 บาทนะครับเทอร์โบ18 นิ้ว เป็นแบบตราภูเขาขอเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับ กลิ่นสีแรงครับกลิ่นสีแรง สวัสดีท่านด้วยนะเข้ามารับชมนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลาน demo ครับด้านข้างนะครับ ทำลาน demo โรงงานแผนกนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับ ย้ายจากอยู่บริเวณโซนหนึ่งแต่โซนหนึ่งก็ยังพ่นสีปกตินะโซนหนึ่งนะครับ เราไปดู ข้างในนะครับ เดี๋ยวเป็นโครงออเดอร์6ครับเนี่ยออเดอร์6 เห็นไม้ที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จก็คือรอประกอบเข้าไปครับ บรรยากาศวันหยุดวันอาทิตย์ครับวันนี้ครับ อาทิตย์ที่19มีนาคมนะครับ นี่ก็เป็นออเดอร์6ครับออเดอร์6ที่ตัดเสร็จแล้ว นี่ครับที่ตัดเสร็จแล้วตอนนี้คือรอมาขัดอุปกรณ์ต่างๆครับ อากาศเย็นสบายครับอยู่ที่แผนกนี้ครับเย็นสบาย อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครับนี่ อุปกรณ์ต่างๆชุดเครื่องเสียง พวกนี้ประกอบออเดอร์6อีก24ใบนะครับใบละ24ใบแล้วก็เทอร์โบน่าจะประมาณ60ใบนะครับที่เตรียมขึ้นงานพรุ่งนี้นะครับ กำลังต่อระบบไฟครับยังใกล้เสร็จแล้ว ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศ ลั่นทุ่งอีกหนึ่งวันครับวันนี้ครับ DW ในตำนานครับวันนี้ตำนาน ขอบคุณในการติดตามนะครับ อัปเดตวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ